นั่นก็เป็นภาพนาทีประวัติศาสตร์นะคะที่อดีตนายกทักษิณก้มกราบพื้นสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 ในวันที่เดินทางกลับบ้านครั้งแรกและครั้งเดียวค่ะหลังเกิดรัฐประหาร 2549 และการประกาศกลับประเทศไทยของอดีตนายกทักษิณในวันที่ 22 สิงหาคมที่สนามบินดอนเมืองซึ่งตรงกับวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นโรคเลื่อนอีกหรือไม่แต่ภาพความทรงจำที่เป็นภาพนาทีประวัติศาสตร์การเมืองไทยก้มกราบแผ่นดินไทยกำลังจะถูกย้อนกลับมาอีกครั้งหรือไม่แต่วันนี้ค่ะคมชัดลึกจะพาย้อนเหตุการณ์ของอดีตนายกทักษิณที่ต้องลี้ภัยไปต่างแดนนานหลายสิบปีค่ะ ในวันที่ได้เดินทางถึงประเทศไทยครั้งนั้นนะคะอดีตนายกทักษิณได้เคยแถลงไว้ว่าหากผมยังมีวาสนาผมจะขอกลับมาตายบนพื้นแผ่นดินไทยเฉกเช่นคนไทยทุกคนครับ แต่การกลับมาในครั้งนั้นนะคะอดีตนายกทักษิณก็ไม่ได้กลับมาอีกเป็นเวลานานถึง15 ปี เหตุการณ์ที่อดีตนายกทักษิณลี้ภัยไปต่างแดนเริ่มต้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 หลังถูกคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะทำการรัฐประหารระหว่างที่เขาเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 61 ที่สหรัฐ การทำรัฐประหารทำให้ทักษิณชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งและคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.คณะรัฐประหารซึ่งแปรสภาพมาจากคปค.เป็นผู้แต่งตั้งทำการอายัดทรัพย์ของทักษิณและครอบครัวในประเทศไทยรวม 76,000 ล้านบาทโดยอ้างว่าเขาร่ำรวยผิดปกติขณะอยู่ในตำแหน่งก่อนถูกถอดยศพันตำรวจโทในปี 2558 เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทำให้เขาต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศนานกว่า 1 ปีและได้เดินทางกลับประเทศไทยครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 ซึ่งภาพที่อดีตนายกทักษิณก้มกราบแผ่นดินไทยในครานั้นกลายเป็นภาพหน้าหนึ่งของสื่อทุกสำนักและถูกจารึกเป็นภาพประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยวันนั้นค่ะ อดีตนายกทักษิณเดินทางด้วยเครื่องบิน TG 603 จากฮ่องกง มายังสนามบินสุวรรณภูมิในเวลา 9:45 น.เมื่อมาถึงนะคะ เจ้าตัวก็ได้เข้าสวมกอดครอบครัว และทักทายบุคคลที่มาต้อนรับ ก่อนคุกเข่าและก้มกราบพื้นหนึ่งครั้งที่หน้าห้องรับรองพิเศษ พร้อมหยุดนิ่งท่าเดิมก่อนเงยหน้าขึ้น ด้วยดวงตาที่แดงก่ำค่ะ แต่เวลาแห่งความสุขได้ผ่านไปเพียง 5 เดือน 3 วันค่ะ อดีตนายกทักษิณก็ได้ขออนุญาตศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อเดินทางออกนอกประเทศไทยในวันที่ 31 กรกฎาคม 2551 โดยอ้างว่าต้องการไปชมมหกรรมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งครั้งนั้นค่ะ เขาได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับเข้าประเทศไทยในวันที่ 11 สิงหาคม 2551 แต่นับจากวันนั้นนะคะ จนถึงวันนี้ อดีตนายกทักษิณก็ไม่ได้กลับเข้าประเทศไทยอีกเลย หากนับตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 2551 จนถึงขณะนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 15 ปีแล้วค่ะ ที่อดีตนายกทักษิณไม่เดินทางกลับประเทศไทย เพื่อรายงานตัวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดาภิเษกโดยเขาส่งแถลงการจากประเทศอังกฤษ อ้างเหตุผลที่ไม่ได้กลับประเทศไทยเพียงเพราะหวังว่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ และได้รับความเป็นธรรมสำหรับคดีที่อดีตนายกทักษิณลี้ภัยไปต่างแดนก็จะมีคดีซุกหุ้นปี 2544 คดีขายหุ้นกลุ่มบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนในปี 2549 คดีที่ดินรัชดาและคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้บริษัทกฤษดามหานคร แต่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 22 สิงหาคมจึงเป็นเรื่องที่น่าจับตาดูว่าก้าวแรกที่อดีตนายกทักษิณเหยียบพื้นแผ่นดินไทย ภาพนาทีประวัติศาสตร์ก้มกราบแผ่นดินเมื่อปี 2551 จะย้อนกลับมาอีกครั้งหรือไม่ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ